Dummies vs Noobs เป็น map ที่ยาก แน่นอนว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าจากศัตรูปกติกี่ตัวไม่รู้ในเกมนี้เนี่ย มากกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะ มีความสามารถในการ one shot เราไปแล้ว ผู้เล่นใหม่เข้ามาทีนึงคือหมด passion แบบรวดเร็วเลย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบทรมานตัวเองแล้วอยากจะเก่งขึ้นนะฮะ วันนี้ผมขอเสนอ ยี่สิบห้า เทคนิคที่จะทำให้คุณเล่นง่าย รอด ชนะแบบมากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มที่เทคนิคแรกอยู่ที่สูง หลักการง่ายๆ คือ noob ในเกมนี้เนี่ยมันจะเกิดที่ต่ำทำให้ถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนแล้วมองลงมาเนี่ยเราจะเห็น noob ทั้งหมดเล็งง่ายขึ้น แล้วก็หาที่กำบังง่ายขึ้น บางครั้งเราอาจจำเป็นต้องสละที่สูงนะฮะ แต่ว่าให้พยายามอยู่ที่ประเภทนั้นนะเยอะที่สุด และนอกจากจะอยู่ที่สูงนะฮะ ข้อที่สองก็คือใช้ที่สูงให้เป็นประโยชน์ มองรอบๆ ในแบบนี้เผลอๆการหาตำแหน่งตัวที่มันอันตรายเนี่ยมันจะสำคัญกว่าการยิงศัตรูด้วยซ้ำอย่างเช่นแบบทหารราบก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น gunner ก็มีมุมยิงจำกัด แต่ถ้าเราโฟกัสกับพวกมันมากไปเนี่ยมันอาจจะมี Chiller หรือว่า Cloaker เนี่ยวิ่งมาหาเราตอนไหนก็ได้ ถ้ายังไม่ชัวร์ว่ารอบๆปลอดภัยก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสมาก และข้อที่สามคือเวลาเล็งปืนเนี่ยอย่าซูมใกล้เกินไป เพราะการทำแบบนี้นะฮะมันจะทำให้เราไม่เห็นรอบๆตัวเราเอง ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยถ้ามันมีกระสุนจากแพลตฟอร์มบินมา หรือว่ามี skill จากเฮอร์เมสถล่มเข้ามา เราจะไม่เห็นวงเตือนสีแดงรอบๆเราเลย ฉะนั้นก็ถ้าเกิดคุณอยู่ความสูงเดียวกับศัตรูก็อย่าซูมอะไรเยอะมาก ถ้าเกิดอยู่ที่สูงกว่าศัตรูก็ซูมให้เราพอเห็นขอบพื้นตัวเอง ข้อที่สี่ การเล็งปืนในเกมนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลให้ปืนแม่นขึ้นเลยในทางตัวเกม มันแค่ช่วยให้เราเห็นเป้าใหญ่ขึ้น แต่ก็แลกกับการที่ระหว่างนั้นเราแทบจะไม่เห็นรอบๆเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้คุณเน้นยิงแค่ในมุมมองบุคคลที่สาม ข้อที่ห้า ถืออาวุธระยะใกล้ การถืออาวุธระยะใกล้ในเกมนี้นะฮะจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นสองเท่า เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหนีหรือว่าไม่ได้ยิงอะไรอยู่เนี่ยก็ให้ถืออาวุธระยะใกล้ไว้ก่อน และอย่ากลัวที่จะใช้อาวุธระยะใกล้กับทหารทั่วไป เพราะถ้าเกิดเป็นอาวุธระยะใกล้อย่างพลั่วนะฮะมันสามารถฟาดทหารปกตินัดเดียวตายได้ และตอนฆ่าทหารเนี่ยเราจะรีเลือด ห้าสิบ ต่อการฆ่าหนึ่งตัว ข้อที่เจ็ด ไอหุ่นยนต์หมา noob เนี่ยมันดูค่อนข้างน่ากลัวนะ มันทั้งอึด มันทั้งขว้างระเบิดแรง แล้วก็น่ารำคาญมาก แต่ที่จริงนะฮะเราสามารถถืออาวุธระยะใกล้วิ่งไปใกล้มัน แล้วก็วิ่งหนีออกไปได้เลย การทำแบบนี้นะฮะมันจะทำให้หมาระเบิดตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเสียกระสุนสักนัด แต่อย่าหาทำในความยากระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ข้อที่แปด ที่จริงระหว่าง reload ปืนเนี่ยคุณสามารถสลับไปถืออาวุธอย่างอื่นได้ โดยที่การ reload เมื่อกี้เนี่ยมันก็จะยังทำต่อไป ถ้าทำแบบนี้สลับกับอาวุธระยะใกล้นะฮะ ความคล่องตัวแล้วก็โอกาสรอดจากบอสของคุณเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมาก ต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของเรานะฮะ โดยตั้งค่าที่ผมแนะนำเนี่ย อย่างแรกเลยคือ ปิดเพลง เพราะศัตรูในเกมนี้หลายตัวเนี่ยมันจะมีเสียงเอกลักษณ์ของมัน อย่างเช่น Cloaker โล่ เลลันทอส ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดเสียงเพลงไว้เนี่ยอาจจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงพวกนั้น ต่อไปคือ Field of View อันนี้เรียกว่าเป็นความกว้างของมุมกล้องก็ได้ คือสมมติถ้าเกิดผมปรับเป็น สี่สิบ นะฮะ มันจะแบบใกล้มาก ถ้าเกิดปรับแบบเวอร์ๆแบบร้อยหนึ่งไปเลยเนี่ย เนี่ยมันก็จะโคตรไกลเลย อันที่ผมแนะนำเนี่ยคือให้ตั้งเป็น แปดสิบ ต่อไปคือปิด Camera Shaking ถ้าเกิดเราเปิดไว้เนี่ยแล้วมันมีระเบิดพุ่งลงมาข้างๆเรา มันจะสั่นจนเล็งอะไรไม่ได้เลย เปิด เอฟ พี เอส Arm Tracing ไว้ แล้วก็ให้ตั้ง เอฟ พี เอส Arm Transparency เนี่ย ศูนย์จุดเก้า มันจะทำให้ถ้าเกิดเราเข้าโหมด เอฟ พี เอส ไป แล้วเราถืออาวุธสักอย่างหนึ่งนี่มันจะแบบมันจะจางมากแต่ไม่ถ้าเกิดมีศัตรูอยู่แบบแถวๆปืนเราเนี่ยเราจะมองทะลุได้ และในขณะเดียวกันเราก็ยังรู้ว่าเรากำลังถืออะไรอยู่กันแน่ แล้วก็ปรับ Camera Mode ของ Roblox เนี่ยให้กลายเป็นคลาสสิก ถามว่าทำไมนะฮะ คือถ้าเกิดเป็น Follow เนี่ย แล้วแบบเราพยายามยิงหมุนไปมาแบบเนี้ย คุณเห็นไหมว่ากล้องมันแบบมันสั่นหนักมากๆ แล้วมันจะมีบางครั้งที่ถ้าเกิดเรายิงขอบจอแบบนี้เนี่ย จู่ๆกล้องมันก็จะพยายามหันมาหาเราตรงเนี้ยด้วยตัวเองทำให้เป้าเราเสียเลย ถ้าเกิดเป็นคลาสสิกนะฮะ เวลาเราขยับซ้ายขวาเนี่ย จะสังเกตได้ว่ากล้องมันนิ่งขึ้นมากๆ และมันจะไม่มีการหันแบบเก้าๆแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ด้วย แล้วอีกอย่างถ้าเกิดคุณเล่นในมือถือก็อย่าลืมที่จะไปตั้งปุ่มมือถือตามที่คุณถนัดด้วย ไม่ยากมากก็กดเข้า Setting กด Keybind เลือกปุ่มที่คุณจะตั้งลากไปไหนก็ได้ ใส่ขนาดที่ต้องการ จากนั้นกด Done ทำให้ครบกับทุกปุ่มที่คุณต้องใช้ ข้อที่ สิบ ใช้ Shockwave Device นี่เป็นร่างอัปเกรดสายหนึ่งของ อาร์ พี จี ความพิเศษของมันเนี่ย คือมันเป็น อาร์ พี จี เวอร์ชันที่ชาร์จได้ ซึ่งถ้าเกิดชาร์จเต็มเนี่ย มันจะโคตรแรง และก็เจาะได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ พี ยู รถถัง แพลตฟอร์ม และมันเป็นกระสุนแบบ railgun ก็คือไม่ต้องเล็งเผื่อนะฮะ แค่เล็งไปจุดที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะพุ่งไปทันที สิบเอ็ด ไม่ต้องอัพตามสายเยอะเกิน คือในความจริงแล้วอาวุธเริ่มต้นของทุกสายเนี่ย มันมีประสิทธิภาพเพียงพอจะยิงบอสตายฟัน noob ตายได้อยู่แล้ว ควรจะเน้นเป็นความหลากหลายมากกว่า แบบว่ามี med kit เผื่อฉุกเฉิน มี อาร์ พี จี ไว้จัดการกับพวกเครื่องจักร อาวุธหลักของคลาสเราเนี่ย อัพแค่ หนึ่งถึงสอง อย่างก็พอ สิบสอง คือการโดดยิง เทคนิคนี้สามารถเอาไว้ใช้ปราบตัวสำคัญได้หลายตัว หลักการก็คือเราอยู่ที่สูงกว่าหลบอยู่บนที่สูง เห็นเป้าหมายแล้วก็เอาเป้าเนี่ยอยู่ข้างล่างเป้าหมายนิดหนึ่ง จากนั้นก็ใช้ปืนสักอย่างของเราโดดยิงให้ถูกจังหวะ เป็นการยิงที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถสวนได้ หรือถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายกระต่ายนะฮะ คุณเลือกที่จะก้มลงก็ได้ ในคอมให้กด C ในมือถือก็กดลูกศร มันจะช่วยลด hitbox เราเยอะมากทำให้ผลลัพธ์ก็จะคล้ายกับข้อเมื่อกี้ ข้อที่ สิบสี่ ด้วยสาเหตุบางอย่างนะฮะ ไอ้รั้วหน้าปราสาทญี่ปุ่นเนี่ย มันบัง hitbox เราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ถ้าเกิดบอสหรือตัวยิงปืนแรงๆมานะฮะ เราสามารถยืนมุมนั้นแล้วก็ยิงฟรีได้เลย ต่อไปคือที่จริงเราสามารถพังรถถังโดยที่ไม่ใช้อาวุธระเบิดได้ โดยให้เราสาดปืนเข้าไปที่ถังแก๊สสองถังข้างหลังมัน ถ้ามันระเบิดครบสองถัง รถถังก็จะก่อน และ สิบหก นอกจากเราจะพังรถถังได้แบบข้อที่แล้วเนี่ย ที่จริงเราก็สามารถพังแพลตฟอร์มแบบไม่ใช้วัตถุระเบิดได้ด้วย โดยให้เราเอาปืนกลยิงทำลายสี่ป้อมรอบๆตัวมัน จากนั้นแพลตฟอร์มจะอยู่ในสถานะเกราะแตก และเราก็เอาปืนกลสาดที่ใต้ท้องมันได้เลย สิบเจ็ด หลายครั้งตัว Saboteur นะฮะมันจะวางกับระเบิดทิ้งไว้ตาม map ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายโคตรๆเพราะว่าถ้าเกิดเราเหยียบเนี่ยเราจะตายในทันที หรือต่อให้เพื่อนเราเหยียบแล้วเราไปอยู่ใกล้แม้แต่นิดเดียวเราก็จะตายไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นกับระเบิดที่เป็นออร่าสีแดงๆแบบนี้ ทุกครั้งนะฮะให้เอาปืนอะไรก็ได้ ยิงพังมันเสมอ ข้อที่ สิบแปด ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายบู๊ขนาดนั้น และกำลังอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบมากเนี่ย คุณนะฮะสามารถกด G ค้าง ถ้าในมือถือจะเป็นรูปโทรโข่งเพื่อเป่านกหวีดได้ มันจะส่งผลให้ศัตรูทุกตัวใน map หันความสนใจมาที่ตัวเราหมดเลย ฟังดูเป็นไอเดียที่แย่นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีพื้นที่ดีอยู่แล้วเนี่ย การที่ล่อให้ศัตรูมาสนแต่เรา มันจะทำให้เพื่อนที่เหลือของเราเนี่ย เดินไปเดินมาหามุมยิงได้ง่ายขึ้นมากๆ ข้อที่ สิบเก้า ต่อให้คุณตายไปแล้วเนี่ย วิญญาณของคุณก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้กับเพื่อนได้อยู่นะฮะ คือเราสามารถกด T ถ้าเป็นมือถือก็กดหมด เพื่อ mark ตำแหน่งศัตรูให้เพื่อนเห็นได้ อย่าหา mark ตำแหน่งบอสนะฮะ เพราะมันไม่มีประโยชน์ แต่ว่าให้คุณเน้น mark ตัวที่มันอันตรายที่สุด แล้วก็อยู่ใกล้เพื่อนเรามากที่สุด เพื่อให้เพื่อนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โอกาสแพ้น้อยลง ยี่สิบ อันนี้ไม่ได้ช่วยตัวเราเองสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดทำการเยอะๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะส่งผลกลับมาหาเราได้ ก็คือก่อนจะออกตาไหนทุกตานะฮะ ให้คุณกด donate all แล้วก็ใส่จำนวนเงินล่าสุดของคุณในตอนนี้ก็แบบ สิบหก เชิญเข้าไป นี่นะฮะจะเป็นการแบ่งเงินให้ทุกคนที่ยังอยู่ในเซิร์ฟนี้ ให้เขาสามารถอัพอาวุธได้ง่ายขึ้น แล้วก็จบงานของเราละ บ๊ายบาย ยี่สิบเอ็ด ในด่าน Archipelago หรือว่า ดี เดย์ เนี่ย ออกจากเกาะเถอะครับ อยู่ไปก็ตายเกาะมันโดนล้อมอยู่ เล่นรอบๆอ่ะดีกว่า ข้อที่ ยี่สิบสอง อันนี้เป็นความสะดวกสบายมากกว่านะฮะ ก็คือถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนสายเนี่ย คุณไม่ต้องเข้าไปที่เซิร์ฟหลัก แล้วก็รอเกมมันจบก็ได้ ทางที่เร็วแล้วก็ง่ายที่สุดนะฮะ คือการเข้าเซิร์ฟวีของคุณเอง เลือกคลาส แล้วก็ค่อยกลับไปเซิร์ฟปกติ ยี่สิบสาม อันนี้เป็นการแก้บั๊ก คือบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดคุณกดซื้อของแล้วของมันไม่มา ให้คุณนะฮะกดตั้งค่าเลือกหมวดหมู่สุดท้าย แล้วก็กด refresh to เพียงเท่านี้ของเราก็กลับมาเรียบร้อย อ่าซึ่งวิธีนี้เนี่ยสามารถแก้บั๊กอีกบั๊กหนึ่งด้วยก็คือ ถ้าเกิดคุณเล่นในมือถือและคุณเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ย หลายครั้งขนาดปุ่มเรามันจะเล็กกว่าที่ตั้งมากๆ ซึ่งถ้าเกิดกด refresh to ไปมันก็จะหายเหมือนกัน สุดท้ายข้อที่ ยี่สิบห้า ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่และเจอสายมากมายของเกมนี้นะฮะ คุณอาจจะมีคำถามนะว่าอันไหนเนี่ยมันเล่นง่ายที่สุด แล้วก็อันไหนเนี่ยเก่งที่สุด อ่าแนะนำตามประสบการณ์ผมนะฮะ ผมมองว่าอันที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือ Assault แน่นอนอยู่แล้ว Assault มีเลือดมากกว่าคนปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีพลั่วมีปืนที่ ดี พี เอส เยอะสุดในเกม ส่วนสายที่เก่งที่สุดไม่พ้น Scout อย่างแรกคือ Scout มี jetpack แถมมาทำให้คล่องตัวตั้งแต่ต้นเกม และปืนพกของมันเนี่ยความแม่นพอๆกับ Assault เพิ่มเติมคือคุณจะวิ่งเร็วเหมือนกับถืออาวุธระยะใกล้เลย เป็น two in one ทำให้ใส่เดี่ยวกับบอสได้ง่ายขึ้น แถมตอนยิงโดนยังจะฮิวเลือดอีก นั่นคือทั้งหมดนะฮะสำหรับ ยี่สิบห้า เทคนิคในวันนี้ เป็นเทคนิคที่มาจากประสบการณ์ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงของผม ก็ครอบคลุมไปค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่คงไม่หมดหรอก ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเทคนิคไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็มาบอกกันได้ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไป พี ที เอส ดี เจอ Cloaker เตะหน้าต่อละ บ๊ายบาย